อันนี้วิธีการปลูก Celery ผักที่เป็นหัวๆแบบนี้ถ้า เรา หั่น ทิ้ง ก็คือขยะ แต่ถ้าเราหั่น แล้ว เราอยากให้มันโตขึ้นมา เราก็เอามาจิ้มกับดิน แล้วเดี๋ยวมันก็จะขึ้นมาเอง นี่ก็คือเอา Celery ที่เหลือ มาจิ้มกับดิน ตอนนี้มันก็ขึ้นแล้ว แล้วก็ถ้าจะให้ดี Celery พวกนี้ ก็คือหา พลาสติก เป็นขวดนมก็ได้แบบ2ลิตร แต่อันนี้ก็คือเป็นขวดนมเหมือนกัน แต่ว่าเป็นพลาสติกใส แล้วก็เอามาใส่ไว้ ที่ใส่ไว้ก็คือป้องกันพวกสัตว์ แล้วก็เวลามัน Celery ตัวนี้โตขึ้นมา มันจะได้ ตรง ก็คือก้านมันจะได้ออกมาตรงๆสวยๆ นี่ก็คือใส่ไว้ แค่นี้ Celery นี่ขึ้นเร็วมาก ใส่ลงไปวันสองวันมันก็จะขึ้นมาแล้ว อันนี้ก็คือเหมือนกัน แล้วก็ ผักหัวหัวแบบ bok choy เขาเรียกว่าอะไรผักกาดหัวโตเหรอ แล้วก็กวางตุ้ง ผักที่เป็นแบบประเภทเดียวกันอย่างเงี้ย มันจะขึ้นง่าย เดี๋ยวจะให้ดูผักกวางตุ้งที่เสียบไว้ เคยเสียบ bok choy ไว้ แต่ว่า ตอนนี้ดึงออกไปแล้ว อันนี้คือผักกวางตุ้ง เหมือนกัน ก็กวางตุ้งจะขึ้นช้าหน่อย เสียบไว้เดี๋ยวอีกหน่อยใบก็จะขึ้นมา เราก็จะได้กินอีกรอบ แล้วก็ถ้าใครมีพวกเศษผัก เน้นเลยว่าเป็นผัก ก็เอามาใส่ในดิน แล้วก็เอาดินกลบก็ได้หรือไม่กลบก็ได้ เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยอีก อันนี้ก็คือเป็น ปุ๋ยธรรมชาติง่ายๆ ไม่ต้องซื้อ ผ่านไป2วัน จากครั้งแรกที่ถ่าย ขึ้นขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวดูอีกต้นหนึ่ง อีกต้นหนึ่ง ขึ้นยาวเลย ขึ้นเร็วมาก ปลูกง่ายมาก นี่กวางตุ้ง 2 วันผ่านมา ใบเริ่มขึ้นมาแล้ว ใบที่เราตัดไปเริ่มขึ้นมาแล้ว ยังไงอย่าลืมลองไปปลูกดูนะคะ
หัวแบบนี้ก็เหมือนกัน อันนี้คือขิงนะคะ ก็คือซื้อขิงมา ตามตลาด แล้วก็ใช้ไม่หมด ก็เอาหัวขิงเนี่ย มาจิ้มใส่ลงไปในดิน แล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา ข้างๆขิงนี่ก็มี อันนี้คือ ขมิ้น เดี๋ยวดูว่าจะเห็นหัวขมิ้นไหม มีต้นพริกด้วย นี่ หัวขมิ้น หัวขมิ้นนี่ก็ขึ้นมาเต็มเลย ก็คือ มีพืชอะไรหัวๆเนี่ย ก็คือถ้ามีที่ก็จิ้มลงไป อันนี้คือขมิ้นนะคะ ใบมันก็ เหี่ยวๆแล้ว แต่ก็ไม่เป็นอะไร เพราะว่าเดี๋ยวพอสปริงเนี่ย พวกใบมันก็จะร่วงออกหมด แล้ว มันก็จะขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวหน้าร้อน มันก็ขึ้นมาใหม่ มันผลัดใบทุกปี นะคะ แล้วก็อันนี้ก็ยังมีหัวอีกอันนึงนี่ก็ เป็นข่า เหมือนกัน ก็คือซื้อมาจากตลาดกินไม่หมด แล้วก็จิ้มลงไปในดิน แล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นสวยเลย ตะไคร้ก็เหมือนกันนะคะ ตะไคร้ อันนี้ก็ปลูกในกระถาง แล้วส่วนตะไคร้ฝั่งนู้นก็คือตะไคร้ที่ปลูกลงในดิน ปลูกลงในดินมันก็จะสวยกว่า ก็คือกินอะไรไม่หมด ปักลงไปในดิน แล้วเดี๋ยวเราได้กินอีก ไม่ต้องซื้อ ง่ายมากๆเลย อันนี้คือเมื่อ2วันที่ผ่านมา มะเขือเทศ อันนี้คือมะเขือเทศลูกใหญ่ๆนะคะ อยู่ในตู้เย็นมัน เริ่มจะเน่าแล้ว มันนิ่มๆ แล้วก็มีจุดดำๆขึ้น ก็เลยเอามาใส่ลงไปในกระถาง ดีกว่าเอาไปทิ้งในขยะ อันนั้นก็ cherry tomato เหมือนกัน ใส่ลงไปได้ประมาณ 3-4 วันละ cherry tomato นี่ก็นิ่มๆ จะไปละ ไม่อยากลงถัง ก็เอามาลงดินแทน ส่วนอันนี้ tomato ที่ มะเขือเทศที่ลงดิน ไปก่อนตัวเมื่อกี้นี้ อันนี้ลงมาประมาณ 4 อาทิตย์ นะคะ อันนี้คือมะเขือเทศต้นใหญ่ๆ มันก็งอกขึ้นมาแล้ว ส่วนอีกกระถางหนึ่งกระถางตรงนู้น อันนั้นเป็น cherry tomato cherry tomato ลงมา 4 อาทิตย์เหมือนกัน ตอนนี้มันก็ งอกขึ้นมาละ อะไรที่เรากินไม่ทัน แล้วมันจะเน่า หรือมันจะเสีย แทนที่เราจะไปทิ้งลงถังขยะ เราเอามาใส่ไว้ในดิน เดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่ แล้วเราก็จะได้มีพืชผักสวนครัวกินเอง โดยที่เราไม่ต้อง
พริก เก็บทุกวันเก็บไม่ทันเลย ก็คือเวลาปลูกพริกนี่ ตอนพริก ขึ้นต้นน้อยๆ ขึ้นมาสักแบบ8ใบ10ใบ เราก็เด็ดใบที่5ใบที่6ออก พอเราเด็ดออกใบที่5 6นับจากโคนต้น แล้วเดี๋ยวก็พริกก็จะแตกใบ เยอะขนาดนี้ยอดเยอะมาก เก็บไม่ทันจริงๆ ยังไงครั้งหน้าถ้ามีการปลูก พืชปลูกผัก เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูนะคะ แต่วันนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ